สวัสดีจ้า วันนี้สิพามาแต่งหน้าเด้อจ้า บ่ได้มาแต่งหน้าให้เบิ่งเด้อจ้า แต่ว่าแต่งหน้าแบบฟ้าวๆ เพราะว่าฉันสิไปกินหมูกะทุปุปะหมูกระทะปะปุ <laughs> เพราะว่าไอ้เลิกงานมาจ้าแล้วรอแฟน แฟนเลิกสามทุ่มจ้า สามทุ่มฉันก็จะไปกินนะจ๊ะ ก็ฟ้าวแต่งแต่งฟ้าวอาบน้ำเด้อจ้า แล้วก็แต่งแบบธรรมดาเลยจ้า ลงครีมธรรมดาเลย นี่ก็ทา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 โบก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 แบบฟ้าวแฮงจ้า ย้านบ่ทัน ย้านร้านหมูกระทะปิดตอน ไปปิดก่อน <laughs> นี่ก็เสริมความงามนิดนึงเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นนะจ๊ะทุกคน นี่ก็ทาแป้งหน่อยหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วเด้อจ้าทุกคนจ้า ท้องก็หิวหิวหิวแล้วจ้า เลิกงานมาห้าโมงบ่ได้กินอิหยัง รอกินหมูกระทะสามทุ่ม คิดเบิ่งทุกคนจ้า มีความมานะในการกินแค่ไหนนี่ ไอ้นี่แพรอยากมัดผมแบบที่เขามัดก้มลง พอเงยขึ้นมาแล้วมันก็ได้ทรงที่สวยงามนะทุกคน แต่ว่าแพรเฮ็ดบ่เป็นแพรเฮ็ดบ่ได้ เขาเฮ็ดจั่งใด คันผู้ใดเฮ็ดเป็นบอกแหน่เด้อจ้า คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อจ้า เบิ่งทรงที่แพรได้เด้อจ้านี่ สุดสวิงลิงโก้ <laughs> แค่นี้ก็ได้แล้วจ้า แพรไปกินหมูกระทะ ว้าว ไปกันเลย นี่ แฟนแพรก็มาฮอดพอดีจ้า แล้วฉันก็ไม่รอช้านะจ๊ะ ฉันก็รีบชวนแฟนออกมาเลยจ้า ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ลากมือออกมาเลยจ้ะทุกคน Let's go ไปที่ร้านหมูกระทะกันเลย ร้านนี้เด็ดมากนะจ๊ะทุกคน แบบแซ่บอะ น้ำจิ้มเขาเด็ดแฮงจ้า บ่ค่อยเผ็ดปานใด จิ้มแล้วแบบ อื้อ เว้ายามใดก็หิวยามนั้นนี่ มาถึงร้านหมูกระทะแล้วจ้า เบิ่งเด้อทุกคน ขนาดสามทุ่มแล้ว คนยังเบิ่งแบบ เออ คนยังหลายอยู่อะจ้า ร้านเขาเด็ดขนาดไหนนี่ มาถึงฉันก็รีบสั่งเลย น้ำจิ้มผักหมูกระทะพร้อมทุกอย่าง ฉันก็พร้อมมาก ไฟแรงมากทุกคน แพรก็ฟ้าวใส่เด้อจ้า ใส่หมูใส่กุ้ง ใส่หมูก่อนเลยอันดับแรกนี่ฉันแบบ อืม เรียงหมูให้ใส่กระทะให้มันสุก โอ้ย ลิ้นพันกันแล้วทุกคนแบบหิวแฮง <laughs> จ้ะ ใส่ให้หมูแบบมันสุกไวๆเลยจ้ะ แล้วก็ซอยกันเอาผักใส่แหน่ ฉันก็บอกให้แฟนฉันซอยฉันแหน่เนี่ย เอาผักใส่แหน่ เออ นั่งอยู่ซื่อๆอยู่นั่นล่ะ จ้า แล้วก็เอาผักใส่ แล้วก็เอาหมูใส่ คราวหนึ่งหมูก็สุกแล้วจ้ะ เพราะว่าไฟมันแรง <laughs> จ้ะ เพราะว่าแบบ โอ้ย หิว คนก็หิวแฮงแต่ดีล่ะจ้ะ ไฟแรง มันจะไหม้ก่อนสุกเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อทุกคน หมูแพรนี่เกือบสิไหม้ เอา โอ้ พอดีที่แบบเหลืองอร่าม ไปกินกันเลย ตอนแรกขอกินก่อนเลยจ้า เบิ่งแหน่น้ำจิ้มเขาแบบเด็ดมาก ยั่วมากทุกคน แบบกินยามใดก็บ่เบื่อร้านนี้ เขาขายเป็นชุดเด้อจ้า มันบ่แม่นบุฟเฟ่ต์ มันสิมีชุดละสองสามร้อย ห้าร้อยนี่ล่ะจ้า คันไปสองคนก็สามร้อยก็อิ่มแล้วจ้า คันบ่อิ่มเราก็สั่งเพิ่มนี่ น้ำจิ้มเติมได้ไม่อั้น แพรไปแต่ละเทื่อนี่กินบ่ต่ำกว่าสองสามถ้วยเด้อจ้าน้ำจิ้ม เราสองคนก็แย่งกันกินแบบอร็ดอร่อย ไฟก็ยังแรงอยู่นะทุกคน ไฟแฮงอีหลีรอบนี้แพรไปแบบโอ้ไฟแฮงอะ ขนาดหมูเกือบเบิดแล้วไฟยังแรงอยู่เด้อจ้า มันเกือบจะไหม้ก่อนสุกต้องฟ้าวพลิกจ้า เอาค้างแล้วก็ต้องฟ้าวพลิกฟ้าวพลิก โอ้ยเว้าแล้วก็อยากกินทุกคน ได้มาพากย์ยามใดก็อยากยามนั้น เป็นคือกันบ่ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อจ้า แต่ว่าหมูยังเหลืออยู่ เราก็ต้องตบท้ายด้วยไอติมนี่